สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่อง Eve Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำเรื่อง เด็กก้าวร้าวรังเกียจที่แม่เป็นแม่บ้านกัน เย่ๆไปดูกันเลย อ้าวเสร็จหรือยังล่ะลูก จะได้ไปโรงเรียน นี่ เพื่อนเข้าห้องกันหมดแล้วมั้งเนี่ยเคารพธงชาติกันเสร็จละ โอ้ยก็เสร็จแล้วสิถึงได้เดินออกมาจากบ้านเนี่ย ถ้าไม่เสร็จก็คงไม่ออกมาหรอกนะ อืมอืมอืมโอเค อ๋อแล้วนี่ ปกเสื้อจัดให้มันดีๆหน่อยสิมานี่ โอ้ยแม่หยุดหยุดหยุด เดี๋ยวคนอื่นเขาก็เห็นกันหมดหรอก ว่าแม่เป็นแม่ผมอ่ะ ผมอายที่มีแม่เป็นแม่บ้านเนี่ย ว้าแล้วได้มาอยู่โรงเรียนเดียวกับผมอีก ถ้าเพื่อนเห็นแล้วรู้แล้วก็ต้องล้อผมแน่ๆ ผมต้องอายมากแน่ๆเลย จะไปอายทำไมล่ะลูก แม่บ้านมันก็ได้เงินเหมือนกันนะ อุ้ยก็ผมไม่ชอบอ่ะ สกปรก ซกมกสุดๆเลย อาชีพเนี้ยผมไม่ชอบเลยอ่ะ อ้าวทำไมคิดอย่างนี้ล่ะ ก็แม่ทำงานเป็นแม่บ้านเนี่ยถึงมีเงินส่งลูกเรียนเนี่ย โอ้ย อะไรกันนักกันหนาก็ไม่รู้ ขี้เกียจจะคุยด้วยแล้ว ไปโรงเรียนสักทีเถอะ อืมอืมอืมไปก็ไป เร็วๆ มามามา ขึ้นรถมา โห แล้วดูมอไซค์ดิ โคตรเก่าเลย โห แล้วขับทีนึกว่าขี่เต่า โคตรจะช้าเลย มอไซค์อะไรก็ไม่รู้ โอ้ย ถ้าเพื่อนเห็นผมขี่คันนี้ไปโรงเรียนเนี่ยนะ ผมต้องอายแบบโคตรอายทั้งปีแน่ๆ นี่เปิดเทอมวันแรกแม่ทำให้ผมอายได้ไหมเนี่ย อืม รู้แล้วนะลูก ก็แม่มีเงินซื้อแค่นี้นี่ ไม่ต้องพูดเลย จากผมแค่นี้ก็พอแล้ว โรงเรียนอยู่แค่นี้ ผมเดินข้ามไปเองก็ได้ อ้าว แม่ไปส่งดีกว่ารถมันเยอะเนี่ยเห็นไหมเนี่ย โอ้ยแม่ หยุดเดี๋ยวนี้เลย เฮ้ย อ่ะ นี่มาถึงแล้วเดี๋ยวแม่ไปจอดรถก่อน แม่แม่แม่จอดตรงนี้แหละจอดตรงนี้แหละ เฮ้ย อะไรนักหนาก็ไม่รู้ ผมไปเรียนแล้วนะ เออ เดี๋ยวลืม ขอตังค์หน่อยสองร้อย สองร้อยเลยเหรอลูก โอ้โห เอาไปห้าสิบก่อนได้ไหมล่ะเนี่ย นี่มีอีกร้อยหนึ่งแม่ต้องเก็บไว้ซื้อข้าวตอนเย็นนะ โอ้ย แล้วห้าสิบมันพอซื้ออะไรฮะ อ้าว กับข้าวโรงอาหารไม่กี่บาทหรอกลูก ไม่เกินยี่สิบห้าบาท อ้าว เออ แม่ลูกเธอเหรอ เฮ้ย เอาไม่ใช่ครับ อันอันนี้คนขับรถผม อ้าวเหรอ อ้าว ทำไมไปบอกผอ.เขาอย่างนั้นล่ะ อ้าว แล้วแม่จะให้เขารู้เหรอว่าผมเป็นลูกแม่เนี่ย โอ้โห ดูดิเนี่ย มอไซค์ก็เก่า คนก็แก่ ทำงานเป็นแม่บ้าน โอ้โห ใครรู้ละล้อแย่เลย อายพอดี สองร้อยก็สองร้อย แป๊บนึงแล้วกัน เดี๋ยวเอาเงินสดให้ อ่ะนี่ โอ้ยไม่เอาเงินสดโอนมาผมอยากทันสมัยแบบเพื่อน อะไรล่ะลูกก็เงินในบัญชีแม่ไม่มีแม่มีแต่เงินสดเนี่ย โอ้ยเรื่องมากจริงเลยก็ได้เอามาก็ได้ โอ้ย แค่เนี้ย ผมไปเรียนแล้วนะอืมอืมอืม เฮ้ยโอ้รถใครเนี่ย โอ้โหขี่แลมโบกินี่มาเลยเหรอมันใช่แลมโบกินี่ไหมอ่ะฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะฉันเป็นคนบ้านนอกอ่ะ แต่จะพูดก็ไม่ได้เดี๋ยวถามผอดีกว่าเออผอครับอันนี้รถใครครับเนี่ย อ๋อรถมากี่ห้องสี่ทับหนึ่งน่ะเออโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผอติดรถเออนี่อ่ะช่วยผอ รถเขานี่รถเขาเองเหรอครับเนี่ยใช่คนขับรถเขาไปเข้าห้องน้ำน่ะเดี๋ยวก็มาขยับเองละ อ๋อโอเคโอเคบ้านเขารวยเหรอครับเนี่ยรวยสิเออเหรอสี่ทับหนึ่งโอ้โห เป็นรุ่นน้องชั้นปีหนึ่งอยู่ห้องเดียวกันสงสัยจะต้องรู้จักกันหน่อยละ อืมตอนนี้ โอ้เฮ้ย <laughs> เลยมาห้านาทีเอง โอ้ยจะไปกลัวเลยล่ะไปสิ สี่ทับหนึ่งเหรอนี่ไง เออขออนุญาตนะใครชื่อมากิอ่ะเออฉันเองค่ะมีอะไรปะคะ เออนั่นนั่นรถน้องปะนั่นน่ะสีส้มนั่นน่ะ อ่าใช่ค่ะเป็นรถสปอร์ตนะคะคุณพ่อมาส่งให้คนขับรถมาส่งพูดผิด <laughs> อุ้ยบ้านรวยเหรอเราอ่ะ ก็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 ประมาณนั้นละค่ะ อืมเออ พี่พี่ชื่อไก่นะ <laughs> อยู่ห้องห้าทับหนึ่งอ่ะเออเราเราเป็นเพื่อนกันไหม make friend อ่ะ เออไม่ดีกว่าค่ะดิฉันไม่อยากคุยกับคนคนอื่นมั่วซั่ว <laughs> ฉันคุยแค่กับเพื่อนในห้องนี่แหละค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ อ่าครับผม โอ้ยแค่นี้มันหยิ่งเนี่ยลูกคุณหนูนะทำไมไม่ไปเรียนโรงเรียนดีๆล่ะไม่ไปเรียนเอกชนล่ะมาเรียนรัฐบาลใหม่ เออ นี่มันโรงเรียนก็แค่ค่าเทอมกระจอกกระจอกอะ แต่คนเรียนเยอะไงฉันเลยยอมเรียนเนี่ยไม่งั้นเนี่ยนะถ้าคนเรียนไม่กี่คนที่ฉันไม่ยอมหรอกแม่ฉันเนี่ยบังคับให้เรียนที่นี่เนี่ย มาแล้วมาแล้วโอ้ยลาไปไหนกันเต็มห้องเลย ก็ไปฉีดวัคซีนนะสิ เป็นไรกันอะ ก็เป็นไข้หวัดธรรมดานั่นแหละแต่เป็นกันเกือบครึ่งห้องอะติดกันไปติดกันมานะมันเลยเป็นอย่างนี้ไงเหรอ โอ้ย อ่ะโต้งเมื่อกี้ไม่ใช่โต้งสิไก่ไก่ไก่พูดผิดเออแต่โต้งไม่มาวันนี้ฉันจำผิดไงปกตินั่งข้างหลังแกฉันก็จำผิดคนเออเรียกฉันเหรอก็ใช่ไงก็ไก่ก็มีอยู่ไก่เดียวทั้งห้องเนี่ย โหยฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าเรียกฉันว่าไก่ ให้เรียกฉันว่า ให้เรียกฉันว่าลูกชิ้นหมู อ่ะลูกชิ้นหมูเหรอทำไมต้องชื่อลูกชิ้นหมูอ่ะ <laughs> มันมันทันสมัยดีอ่ะมันไม่ค่อยมีใครตั้ง อ๋อเหรอ อืม ก็ แหมก็ฉัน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 ชื่อไก่ฉันก็เบื่อไงเออ แล้วลูกชิ้นหมูนี่มัน ทันสมัยตรงไหนเนี่ย ก็ยังดีกว่าไก่อะไก่ชื่อมันเชยเหรออืมโหชื่อจริงเอ้ยชื่อเล่นนายนี่ยาวกว่าชื่อจริงฉันอีกแล้วเนี่ย มีแค่สามพยางค์เองอ่ะสรุปเรียกฉันมีอะไร เมื่อกี้คุณป้าคนนั้นคือใครอ่ะเขาหน้าเหมือนแม่บ้านใหม่ที่โรงเรียนเราเลยเขามาส่งแก อะไรไม่ใช่หรอกคนขับรถคนขับรถเหรอทำไมขี่มอเตอร์ไซค์เก่าจัง อ๋อ อุ้ยคนขับรถก็อย่างนั้นแหละพอดีวันนี้คุณแม่คุณหญิงแม่ฉันไม่ว่างไงก็เลยให้คนขับรถมาส่งคนขับรถคนนี้ก็เป็นแม่บ้านที่นี่นี่แหละเหรอใช่เออพอดีรถฉันคุณหญิงแม่ฉันก็ขี่ไปทำธุรกิจด้วยอ่ะก็เลยให้เอามอไซค์มาส่ง เออเหรอโอ้ยเป็นฉันฉันไม่กล้านั่งเลยเนี่ยขยะแขยงตูดสุดๆเลย ขนาดนั้นเลยเหรอเออ นี่นายก็เวอร์รถอะไรมันก็นั่งได้เหมือนกันไหมจะไอ้ขี่เป็ดมาโรงเรียนได้ไงล่ะ เออถามเลยแปลกๆเนอะแล้วเธอยุ่งอะไรด้วยเนี่ยฉันคุยกับตาไก่อยู่นะก็บอกแล้วว่าไม่ให้เรียกไก่ชื่อมันเชย โอ้ยเรียกอินเตอร์หน่อยดิแล้วลูกชิ้นหมูนี่มันอินเตอร์ตรงไหนเนี่ย เออน่าช่างมันเถอะแต่ว่าเรียกชื่ออะไรก็ได้ละกันที่ไม่ใช่ไก่อ่ะเอาแบบเรียกแบบสุดหล่ออะไรเงี้ยสุดหล่ออย่างเงี้ยเออได้ได้อย่างเงี้ย โอ้ไปเรื่อยจริงๆเลยเพื่อนฉัน ก็จะได้จอดรถกันเนอะ เฮ้ยแล้วรถนี่ก็มาขยับสักทีฉันก็ไม่กล้าจะเข้าแต่ผอ.บอกเข้าได้เลยก็โอเค จริงๆมันก็เข้าได้นั่นแหละแต่ว่าฉันก็เพ้อไปงั้นอะกลัวจะไปเบียดชนรถเขาไงเพราะว่ายางรถฉันมันยิ่งแบบ แบบว่าเลี้ยวไปเลี้ยวมาอยู่อะมันเก่าแล้วอะก็ตามที่ลูกฉันบอกนั่นแหละ รถมันเก่าอืม รีบไปดีกว่าเดี๋ยวไปทำความสะอาดก่อน เฮ้ย ลืมเลยเดี๋ยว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  ตาไก่ลืมสมุดการบ้านไว้ใต้เบาะรถฉันเมื่อวานนี้เอาไปนั่งทำบ้านเพื่อนแล้วก็มายัดใส่กระเป๋าเอ้ยไม่ใช่มายัดใส่ เบาะรถฉันกลัวเพื่อนจะเห็น กลัวเพื่อนจะอายนี่ไง เอาออกมาก่อนวันนี้มีเรียนภาษาไทยคาบแรกด้วยเดี๋ยวไม่ทัน เฮ้ย ไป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  อืมวิ่ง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  อยู่ชั้นไหนนะชั้นสองแล้วมั้งชั้นสอง อืม ไปไปไป ห้องทางไหนแล้วเนี่ย เฮ้ยน่าจะห้องนี้เออนี่ไงห้าทับหนึ่ง ไก่ลูกไก่หนูลืมสมุดภาษาไทยไว้เนี่ยเฮ้ย อ้าวนี่สรุปแม่นายเหรอเนี่ย ไม่ใช่นะนี่ป้าทำไมมันเรียกฉันอย่างนี้เนี่ยฉันไม่ใช่ลูกป้าสักหน่อย เออขอโทษละกันจ้ะแต่หนูลืมสมุดภาษาไทยไว้ในรถแม่นี่ยังจะพูดอีก เฮ้ยไก่ โอ้ยฉันว่าไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเขาเรียกขนาดนี้แสดงว่าแกเป็นลูกเขาแน่ๆเลย <laughs> นี่แกเป็นลูกแม่บ้านเหรอเนี่ยโหแม่บ้านใหม่ด้วย ดูที่เนี่ยแก่ก็แก่แล้วเนี่ย อุ้ยก็ว่ามอไซค์นี่ทะเลอะทะลังมากเลยอะ อุ้ย แม่จะเข้ามาทำไมตอนนี้เนี่ยมันจะเรียนแล้วนะรู้ไหมเนี่ยและอีกอย่างผมบอกแล้วใช่ไหมว่าไม่ต้องมาหาผมที่ห้องอะฮะนี่ผมอายเพื่อนทั้งห้องเลยเนี่ย แม่ขอโทษลูกก็แม่กลัวไม่มีสมุดเรียน ก็สมุดภาษาไทยหนูมันอยู่ใต้มอไซค์แม่ โอ้ยแล้วจะพูดขึ้นมาทำไมเนี่ยอายคนอื่นไปหมดแล้ว <laughs> อุ้ยไก่เป็นลูกแม่บ้านทุกคนดูดิไก่เป็นลูกแม่บ้านเฮ้ยหยุดล้อนะเว้ยไม่หยุดแล้วจะต่อยแกปากแตกแน่หยุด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 เดี๋ยวนี้นะอะไรกันเนี่ยนะฮะนี่แต่นี่ก็ไปล้อคนอื่นเขามั่วซั่วทำไมลูกแม่บ้านแล้วผิดอะไรอ่ะ แล้วนี่ก็หาเรื่องคนอื่นเขาอีกนะ แล้วจะมาอายอะไรก็แค่เป็นลูกแม่บ้านมันน่าอายตรงไหนไม่เห็นหรือไงที่ตานี่ล้อฉันเนี่ยฉันก็อายเป็นเหมือนกันนะอ้าว แล้วนี่ ปกติเนี่ยแกหาเงินใช้เองไหมล่ะ ก็ไม่อ่ะเห็นไหมก็เป็นภาระป้าเขาอยู่ดีแล้วก็จะไปวีนป้าเขาทำไมก็ ครับแกเป็นลูกป้าเขาเขาก็ต้องเรียกแกว่าลูกสิจะให้เรียกอะไรอ่ะ ให้เรียกแบบแบบว่าเออ คุณนายคุณชายอย่างเงี้ยเหรอ เฮ้ย ก็ฉันไม่ชอบอ่ะ เฮ้ย มันไม่ได้น่ารังเกียจเลยนะเพื่อนอะไรนะมันไม่ได้น่ารังเกียจนะคือว่าใครจะล้อก็ช่างเขาไปสิเขาไม่ได้หาเงินมาให้เราสักหน่อยคนที่แกควรจะแคร์คือแม่ของแกนะ เออส่วนนั้นเนี่ยมันก็ล้อคนอื่นเขาไปด้วยแล้วหงายเทอมและอย่าไปแคร์เลยเนอะ ก็ปีที่แล้วแกอยู่ห้องสองไม่ได้อยู่ห้องเดียวกับฉันไม่ได้เห็นธาตุแท้ตอนนี้ไงเออ โอ้ย อืมอืมก็ได้ก็ได้ขอโทษแล้วกันนะแม่ อืมไม่เป็นไรหรอกลูกไปไปตั้งใจเรียนดีกว่าเดี๋ยวแม่จะไปทำความสะอาดห้องน้ำข้างล่างละ โอเคโอเคโอเค ส่วนเธออย่าล้อลูกฉันอีกนะเข้าใจไหมฮะลูกฉันอายนะทำตัวแบบเนี้ย โอ้ยขอโทษครับป้า ขอโทษละกันฉันแค่หยอกเล่นน่ะแต่ฉันไม่เล่นไงใจเย็นๆใจเย็นๆ เฮ้ยคิดได้แบบนี้ก็ดีอะนะ โอเคต่อไปนี้ก็คือจะไม่อายแล้วใช่ไหมที่แม่เป็นแม่บ้านอะ มั้งอาจจะไม่อายอ้าวทำไมมั้งล่ะ โอ้ยก็มันก็มีอีกความรู้สึกนึงไง แต่ก็มันก็คือชีวิตจริงอะก็ไม่อยากจะแบบอวดรวยเลยมากอะ เออก็คิดได้อย่างนี้ก็โอเคแล้วแม่ไปทำความสะอาดดีกว่า เฮ้ย เฮ้ยนั่งดีกว่า นี่ส่วนนายอะล้อคนอื่นอย่างเงี้ยระวังไม่มีเพื่อนคบนะแม้ที่แกยังโกหกเลยถ้าเป็นอาย เฮ้ยก็แกชอบล้ออย่างเงี้ยฉันเลยอายเนี่ย ต่อไปนี้ฉันก็เรียกแต่ไก่ได้เหมือนเดิมอะดิเพราะไม่เป็นบ้านนอก <laughs> อย่านะเฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ นี่จะทะเลาะกันไปถึงไหนเนี่ยฮะ เฮ้ยเดี๋ยว ต่อยกันกลางห้องไม่ดีนะ อืมอืมอืม แต่ฉันก็ไม่อะไรมากแล้ว โอ้ยโอเคโอเค คือฉันรู้สึกว่าเริ่มรู้สึกว่าแบบ คือที่โกหกนี้มันน่าอายยิ่งกว่ามีแม่เป็นแม่บ้านซะอีกอะเออ เฮ้ยทำการบ้านต่อดีกว่าลืมเลยภาษาไทยยังไม่เสร็จเลยเดี๋ยวดีนะเนี่ยแม่เอาขึ้นมาให้ก่อนไม่งั้นไม่มีส่งพอดีอ่ะ อ่ะโอเคก็สำหรับวันนี้ก็จบคลิปไปแล้วฝากแล้วก็แชร์กด subscribe ให้ช่อง Eve Channel ด้วยนะบ๊ายบายจุ๊บๆไปแล้วแล้วก็กดติดตามเพจ Facebook ด้วยนะบ๊ายบายไปแล้ว